สวัสดีจ้าสุพารวยสุนำโชคเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้ะฝากส่องฟ้านำเด้อสาวอ้อผ้ามวลค่ะ
ค่ะ ค่ะช่องฟ้าเนาะค่ะเนาะถ้าตะทางตลกทางเฮฮา
จ้ะ แม่นค่ะ
ทางสายมวลสายจวดมวลสายยาว
ค่ะทาง
สายคลายเครียด
<laughs> YouTube เฮาก็สู้นำโชคสู้พารวยนี่ล่ะสายจริงจังค่ะ
ค่ะ สายจริงจังนะคะ
จ้ะ
สายจริงจังสายบุญว่าเถอะไป
แม่นค่ะ
อ่าก็สิมี เอ เอฟ ซี แฟนช่องนี่ซื้อเลขบ่ถูกก็คือก็ไปคลายเครียดได้เนาะ
ค่ะคลายเครียดเข้าไป
ที่สาวอ้อผ้ามวลใน
จ้ะสาวอ้อผ้ามวล
ค่ะในช่องฟ้าเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะบัดนี้หลังจากที่ว่าแม่ชีกลับจากกรรมฐานคือว่ามีภูมิมีหยังไปเข้าฝันบ่เป็นจั่งใด
จ้ะ ฝันแม่นค่ะฝันดีคักค่ะ
อืมฝันจั่งอันอันฝันนี่หลับไปฝันนี่
หลับตัวเนาะบ่หลับสิฝันติ
บ่จักแล้วเออผู้ลางคนว่าทันได้หลับได้แอดกึ่งหลับกึ่งฝันจั่งซี้นะ
บ่ทันได้หลับคือฝัน
โอ้เป็น
โอ้ยอันนี้หลับหลับสนิทเลยค่ะ
อ่าล่ะ
เราฝันเลย
ฝันเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ่าแล้วฝันอ่าที่มาที่ไปของความฝันนี่เป็นจั่งใดเว้าพอพอสิเว้าปันสู่ เอฟ ซีฟังบ่
อืม ฝันว่าภูมิอยู่ปลายนานี่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาเข้าฝันเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเฮานี่บ่ต้องไปเอาไสไกล
โอ้แม่นเดี๋ยวขัดขัดรายการแป๊บหนึ่งค่ะอย่าอย่าด่าเด้อหยุดหยุดฟ้าวด่า
ค่ะ <laughs>
อ่าแม่นภูมิที่ว่าพี่น้องเฮาทางวัดท่าไข่มาเอา
แม่นค่ะอยู่ปลายปลายนาเฮานี่ค่ะ
ค่ะที่ เอ่อที่เขาเจ้าได้สองตัวสามตัวงวดแต่เขาเจ้าเฮาเริ่มเฮ็ดสร้างรังถ้ำเนาะเริ่ม
แม่นแม่นแม่นค่ะ ที่มันมีหยังบ้านน้อยเพิ่นก็ค่ะอยู่อยู่หั้นเอิ้นเอิ้นบ่เป็น้
โอ ค่ะที่ที่อยู่ปลายนาหั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้แต่เก่านี่ก็คือพี่น้องทางวัดอ่าทางบ้านท่าไข่เพิ่นมาขอ
ค่ะแม่น
เข้าสองงวดติดเพิ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
สงสัยงวดที่สามนี่ผู้ใดเนาะรับปากว่าสิมาสร้างพญานาคซอยเนาะค่ะฝากถึง เอฟ ซี อันท่าไข่นำแหน่เด้อค่ะ
จ้ะ
อ่าลางเทื่อนี่การที่เฮาบ่พร้อมที่สิเฮ็ดบุญมารั่นวาจาว่าสิมาซอยนั่นซอยนี่มันติดเด้อค่ะพี่น้องเด้อติดมันจะติดมันจะขัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเฮาบ่พร้อมเฮาบ่เอ่ย
หรือว่าเฮาเฮาเอ่ยไปแล้วก็เฮ็ดจักห้าบาทสิบบาทพอให้มันเป็นบุญติ
ถือว่าเฮาบ่ เออๆหรือว่าเฮาสิเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยอันนี้อ่า
แม่นค่ะ
เหมือนกับบอกว่าถ้าโชว์เอ่อเดี๋ยวสิโอนเงินมาให้เป็นค่าดวงตาค่าเกศค่าหยังบัดนี้จนพญานาคสิแล้วนี่ยังบ่ทันได้เห็นโอนเงินมาพอบาทอยู่นี่แสดงว่านี่ติดเด้อค่ะพี่น้องเด้อติดติดรับรองว่าซื้อเลขก็สิสุยหน้าสุยหลัง
จ้ะ จ้ะ แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ถูกแล้วเดะ
อันนี้เฮาบ่ได้อยากได้เงินดอก เออเพิ่นให้ถูกเจ้าขอถูกแล้วแต่ว่าปรากฏว่า
แม่นค่ะ ถูกตั้งสองงวดเนาะ
เงิน เอ่อเงินเฮ็ดปู่ขาวนี่ยังบ่มาเด้อค่ะฝากถึงผู้ที่รับปากว่าสิมาเฮ็ดเพิ่นนะคะพี่น้องเด้อบ่แม่นหยังดอกเป็นห่วง
จ้ะ <laughs>
บ่ได้ว่าอยากได้เงินดอกแม่นเจ้ามาแก้เคล็ดบาทสองบาทมาหยอดเฮ็ดองค์ปู่เพิ่นก็ก็คือถือว่าเจ้าพ้นแล้วเด้
จ้ะ
เหมือนกับว่าเฮารั่นวาจาว่าสิสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หยังจักอย่างอันนี้ถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็ผ่านเนาะค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เห็นผลทันตาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่น
เพราะว่าถ้าเฮาได้เอ่ยแล้วพี่น้องค่ะบัดนี้ไปเฮ็ดหยังในครอบในครัวเฮานี่ติดขัดไปเบิดได้บัดนี้นะคะแอดแอดเคยเห็นประสบการณ์หลายๆท่านมาแล้วเนาะโจรนี่ล่ะรับปากสิถวายหมื่นหนึ่ง
แม่นแม่นแม่นค่ะแม่น จ้ะ ค่ะ
เอาไปเอามานี่ลุบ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 ลงจนสิบ่มีเงินสิกินข้าว
ค่ะ
ก็เลยได้เอาเงินร้อยน่ะมาซอยเฮ็ด
อืม จ้ะ
ก็ค่อยสิพลิกชีวิตได้บัดนี้จากซื้อเลขเขียนผิดก็ถูก
จ้ะ
อ่าเพราะว่าเฮาได้เอ่ยแล้วเด้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้อีหลีเฮาก็ต้องมาขอขมา
ค่ะ
ขอขมาขอห้อยขอแขนสิบบาทยี่สิบบาทก็ว่ากันไป
จ้ะ
คือจังผู้ลางคนนี่มี เอฟ ซี ผู้นึงก็อ่าตอนได้เลขนำแม่ชีตอนที่เราไปกรรมฐานมาใหม่ๆแล้วฟัน
อา ๆ ๆ
เจ็ดแปดเฮ้ยหยังออกเจ็ดแปดล่างตัวเดียว
ค่ะ นี่ล่ะที่ฝันน่ะค่ะ
อ่าอ่าอ๋อค่ะพอเราจบจากกรรมฐานมาใหม่ๆนี่เดียวเม็ดใดออกเม็ดนั้นแม่ชีนี่
แม่น แม่นค่ะนี่ล่ะฝันว่า อั่น
อ่า
ภูมิอยู่นี่ว่า ภูมิไปนานี่ว่าอย่าไปเอาเลขอยู่ไสไกล มันสิอยู่นำแม่ชีเรา
เออ
เพราะว่าแม่ชีเพิ่นไปกรรมฐานมายามใดน่ะ
อ๋อ
เลขสิอยู่นำแม่ชีค่ะ
อ่าสิแตกทันทีเลย
แม่นค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ฝากถึงนะแล้ว
งวดนี้แฮ่งเข้มงวดคักค่ะมั่นใจนำ
เอองวด เพราะว่าอีกอย่างเพิ่นกินเจพร้อมเด้
แม่นค่ะ
ฉันเจเออแล้วก็ลืมเว้าสู่ฟัง
จ้ะ ค่ะ
ยายนั่นถือเลข แปดหมื่น
อืม
ถือเลข แปดหมื่น ตั้งจิตอธิษฐานสิเอาเงินมาถวายแม่ชี หนึ่งหมื่น บาท
จ้ะ
แต่ว่าปรากฏว่าใส่เงิน แปดหมื่น หมดบาทนี่
อืม
เพิ่นว่าลุบมาเลย
โอ
บ่อ่าตั้งแต่งวดแม่ชีเดียวลางออกลาง
้ ค่ะ ค่ะ
บัดสุดท้ายเราก็ยังขอดยังเล่มมาเฮ็ดบุญนำแม่ชี หนึ่งพัน บาท
จ้ะ
ค่อยสวงใจแล้วว่ะโอ้ยมันเบิดอีหลีแอด
อืมมันเราเราได้เว้าไว้เนาะค่ะเนาะ
อ่าแล้วว่าจักอุปสรรคหยังบัดนี้
ค่ะ
เหิงๆไปเงินก็เบิดเงินถือเลขอย่าลืมเงินมันมาไวมันไปไวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นเฮาต้องบุญต่อบุญเนาะค่ะ
จ้ะแม่นค่ะ ค่ะ
อันนี้ละคันรายการพี่น้องค่ะอย่ากะอย่าฟ้าวหายอย่าฟ้าวด่าโอ้บัดนี้ให้ฟังอ่าสุนำโชคต่อได้บัดนี้พี่น้องค่ะว่า
ค่ะ
ภูมิเพิ่นวางใดเนี่ยก็
ภูมิว่าเลขน่ะมันสิอยู่ใกล้ใกล้เรานี่ล่ะ บ่ต้องไปหานำไสไกลค่ะ มันสิอยู่นำแม่ชีเรา
เออ โอ้นำแม่ชีสายยาเฮานี่
แม่นค่ะ เพราะว่าแม่ชีเพิ่งไปเรียนกรรมฐานเรียนสางดงมาต่อ
อืม สร้างโด่งมาจบใหม่ๆหมาดๆมาเลย
แม่นค่ะ ยามแม่ชีไปกรรมฐานยามใด ถ้าแม่ชีกลับมาเลขสิอยู่นำแม่ชี
ค่ะ
ทุกรอบเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่ามั่นใจคือกัน
แม่นค่ะ มัน แอดนี่ก็มั่นใจนำแม่ชีคือกันค่ะ
อ่ากับภูมิเพิ่นบอกค่ะเนาะ
แม่นแล้วภูมิเพิ่นก็ยังมาย้ำอีก มาย้ำให้ฝันให้เราฝันอีกค่ะ
อืม
ย้ำความฝันให้เราว่ามันต้องอยู่กับแม่ชีคักๆนี่ล่ะ
ค่ะเราก็มีที่เด็ดแม่ชีใกล้ๆเลขสิออกแม่ชีสิให้แอดไปส่งในปราสาท
ค่ะ
เพิ่นสิไปนั่งกรรมฐานในปราสาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่นเราก็มาเบิ่งเนาะว่ามันสิตรงกับเก้าเจ็ดที่แม่ชีให้บ่
ค่ะเพราะว่านกมาฮ้อง
จ้ะ
เทพวิหกค่ะล่ะค่ะพี่น้องค่ะเทพวิหกนี่มาบอกเก้าเกต
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าบัดนี้มีเอ่อก่อนที่สิเฮาสิรอเลขแม่ชีนี่เนาะ
ค่ะ
ก็คือมีเลขสายด่วนจากจัน
สายด่วน เดี๋ยวจดให้ เอฟซี
อ่าจันทบุรีเด้อค่ะอ่าให้ให้ให้
ก่อนเด้อ
สาวอ้อผ้ามวลหรือสุน้ำโชคสุผ้ารวยนี่นะ
สายด่วนเนาะค่ะเนาะ
สายด่วนจันทบุรีเนาะค่ะ
สายด่วนจันทบุรี
เลขสี่หางค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ทั้งล่างได้ทั้งบนสี่หางนี่ได้ล่างได้บนนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานะคะสายด่วนจากจันทบุรีค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบางเทื่อตัวเลขแนวทางนี่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะอ่าคู่เด่นเจ็ดเจ็ด
ค่ะ เด่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะคู่เด่นเจ็ดเจ็ด
เด่นเจ็ดเจ็ดไปเลย
บัดนี้สิมีคู่ร่องอยู่สามคู่
ค่ะ
ก็สิมีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เก้าสี่
เก้าสี่
สามเก้า
สามเก้า
ค่ะเท่านี้งวดที่แล้วเขาทั้งล่างเขาทั้งบนเด้อของสายด่วนจันทบุรี
เด่นนี่เฮาวงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะก็ตรงกันกับอ่าเลขอ่า
ปูบุญมีนะ
ปู่บุญมีนะคะพี่น้องเนาะ เลขปู่บุญมีฤาษีโรคค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เนาะก็ที่เป็นที่
เห็นบ่ค่ะ
อ่าเห็นค่ะนี่เนาะค่ะสายด่วนจากจันทบุรีงวดที่แล้วได้แตกล่างแตกบน
จ้ะ
งวดนี้เฮาก็จัดไปค่ะพี่น้องค่ะอ่าถ้ามักถ้าชอบก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่มักก็ผ่านนะคะพี่น้องเด้อเสนอไปนี่บ่ได้ว่าให้ไปกู้หนี้ยืมสินผู้ใดมาซื้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ
อ่าแนวทางมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะ
ค่ะ
คู่เด่นเจ็ดเจ็ดคู่ร่องค่ะพี่น้องค่ะห้าเจ็ดเก้าสี่ สามเก้า
ค่ะ
อ่าบัดนี้ก็สิมีตบท้ายนะคะเลขรับเฉพาะเลยเด้อค่ะ
อ๋อมีเลขลับเฉพาะอีกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นเลขรับเฉพาะเนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เด้อเอฟ ซีค่ะ เลขลับเฉพาะเนาะค่ะ
ค่ะ อ่าเลขรับเฉพาะนี่ก็คืองวดที่แล้วแตกสามตัวตรงค่ะ แตกสามตัวตรงบัดพอเวลาแอดลงคลิปลงข่าวไปนี่ล่ะมันสิแตกให้เฮาบ่พี่น้องคะอันนี้ก็ต้องใส่ วิจารณญาณอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทุกท่านเนาะค่ะที่โทรส่งเลขให้พรนี่ก็คือกันเนาะค่ะก็คือเขาเจ้ามั่นใจว่าเลขเขาเจ้าแตกสามตัวเขาเจ้าค่อยโทรมาบอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเลขลับเฉพาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ว่าเฮากำลังเฮ็ดกำลังสร้างองค์ปู่บ่แล้วเนาะ
จ้ะ เพิ่นบ่
เพิ่นก็สิบ่ได้ส่งมาให้ดอกเพิ่นว่าก็ขอให้ถูกเด้อขอให้ได้ตามที่เขาเจ้าว่ามาเนาะ
แม่น ค่ะ
ค่ะงวดนี้เพิ่นให้มานั่นก็สิเป็น ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม ศูนย์ห้าหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เท่านั้นเลขเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแต่ว่าแอด Pon Pharui นั่นมักห้าหนึ่งโอ้ยห้าห้าหนึ่งได้เลขของแอด
ห้าห้าหนึ่ง
Pon Pharui ฝันอ่าที่เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายฟังฝันว่าเอามือสองข้างนี่ส่วนเอาปลาไหลขึ้นมาเต็มเอเล่พี่น้องค่ะมีแต่ปลาไหลล้วนๆหรือว่ากินอ้อมปลาไหลดูกับบ่จัก
จ้ะ อืม ค่ะ
<laughs> <laughs> เนาะพี่น้องเนาะหรือว่า
อันนี้เห็นอยู่นะคะเนาะ
ค่ะศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์แปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เลขรับเฉพาะเด้อค่ะพี่น้องเลขรับเฉพาะสายบุญวสัน
ค่ะ จ้ะ
แต่ที่แน่ๆนี่ก้อนเลขออกเนาะแอดสุพารวยกับแอดพรนี่สิได้ไปส่งเมซี่นั่งในปราสาท
ค่ะ
ปราสาทเบ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ายังบ่มีเมมเผา
ค่ะ
ก็คือให้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นละเลยไปขอเลขน้ำพุ่มปราสาทเลยล่ะ
ค่ะ
พุ่มหรือไปขอผีเลยล่ะอืมเลขตัวนี้สิไปขอผีมาฝากเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะผีสิเป็นผีหัวหล่อนหรือผีอีหลีนั่นก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่า
เนาะ จ้ะ ค่ะ
เลขพุ่มผีนี่สิแม่นซ้ำใดค่ะพี่น้องค่ะเลขขอพุ่มผีนี่มันสิแม่นกับซ้ำเลขลับเฉพาะเพิ่นบ่
ค่ะ
เนาะเฮาก็มาวัดกันอีกเด้อพี่น้องค่ะว่า
จ้ะ
ตัวใดเป็นตะมาตัวใดเป็นตะไปเนาะค่ะฝากความคิดเห็นเข้ามาในคลิปหรือว่าโทรหาแอด พร พารวยเนาะค่ะเบอร์โทรทุกเบอร์ที่ขึ้นนี่สิเป็น ไอ ดี ไลน์ของ พร พารวยหรือว่า
แม่นค่ะ
อาจารย์เด็ดอาจารย์ดังอยู่ไสแอดเอ้ยอ่าถึงสิบ่มีปัจจัยซอยแต่ว่าขอส่งตัวดีตัวเด็ดมาเพื่อให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ลงทุนจังซี่ก็ส่งมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากเฮ็ดบุญอีหลีเด้อค่ะค่อยส่งมาแต่ว่าถ้าเฮ็ดปุ๊บเอ่อส่งเลขมาปั๊บบังเอิญเลขเพิ่นถูก
อ่า
โทรมาให้แอดโอนเงินนี่ก็เสียใจนำเด้อจ้าเพราะว่าแอดบ่ได้เป็นคนลงทุนเนาะค่ะมีแต่
จ้ะ
เอฟ ซี แฟนช่องอันซื้อบ่ซื้อนี่ก็แล้วแต่เพิ่นอีกเด้พี่น้องค่ะถ้าผู้ใดบริสุทธิ์ใจก็ส่งมา
<chuckles> จ้ะ
ถ้าผู้ใดหวังผลประโยชน์เพื่อที่เสียแอดโอนเงินกลับไปให้นั่นก็ฝากความเสียใจไว้ในตรงนี้เลยค่ะเพราะว่าแอดบ่มีนโยบายที่ว่าสิเอาเลขมาซื้อเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าแอดมีแต่อ่าแบ่งปันแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะสิถูกสิผิดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางช่องเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักถ้าผู้ใดชอบเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเพื่อสนับสนุนการกุศลค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องเบิร์ดเปอร์เลอร์เนาะค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะพี่น้องค่ะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ